โอเคก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะ ก็อยู่กับช่องเวฟก็งงอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาขี่รถเล่นกันใช่ไหมครับเสี่ย โอเค ก็มาลองขับรถเสี่ยอี้นะ แล้วก็เสี่ยอี้ขับรถผมนะครับ เย้คอยดูคอยดูจะแรงไหมนะครับทุกคนครับ ไอ้มันมีน้ำมันป่ะเนี่ย ไปห้องไป หลอดบ่นอกกู ไปครับทุกคนครับ ยกล้อให้ดูนะครับเสีย ยกล้อให้ดูนะครับ โอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้ย ไปครับชิวๆกันเลยครับ ไกล รถก็หลายแท้ ไปครับทุกคนครับ รถรถเสียแรงมากครับ รถเสียโคตรแรงครับ <laughs> ที่นั่นมานี่เย้โคตรเท่โคตรเท่ ร่องบอร่องบอ รถเวฟก็งงจะสู้รถเสียอี้ไหมเนี่ย ปลาล่องบอกเรียนๆได้ล่องบอกเรียนๆปะ ออกมาเลย <laughs> เฮ้ย รถเสียแรงจัดเลย ลูกเดิมจริงไหมเนาะ หรือถ้าใครมีทริปไหนใกล้บ้านใกล้ขอนแก่นแถวขอนแก่นก็ชวนผมกับเสี่ยอี้ได้นะครับ ก็ถ้าว่างๆก็ไปเล่นด้วยนะ รถเสี่ยอี้แรงจริง ร้อยสิบโลเกือบตามไม่ทันนะทุกคน แรงจริงแรงจริง เสียงด้วย ก็ทำถนนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถนนดีๆมาทำทำไมวะไอ้ที่พวกอ่าถนนที่ดินอะไรทำไมไม่ไปทำทำไมมาทำแบบนี้วะ เออ ผมก็งงๆอยู่นะถนนดีๆดูดิดูดูฝั่งนั้นนะครับถนนดีๆก็มาทำกันหมดนะ ถ้าเป็นผมผมเป็นนายกนะผมว่าเออเอาแบบเอาไปทำถนนที่มันมีที่ดินที่ที่ดินอ่าดินแห่อะไรเงี้ยนะผมว่ามันจะดีกว่ามาทำอะไรที่มันสิ้นเปลืองแบบนี้นะผมว่านะ ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะ เออ นะ เจ๊ เจอกันทริปหน้านะครับ เจอกันทริปหน้าครับ ไปสวัสดีครับอย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะ